ท่านคือผู้โชคดีมากนะครับที่เปิดมาเจอคลิปนี้ พระคาถานี้เป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์มาก ท่านใดได้ภาวนาสวดอยู่เป็นประจำ จะนำพาชีวิตเจริญรุ่งเรืองไม่ตกต่ำ มีโชคลาภเงินทองไหลมาดั่งเทน้ำเทท่า พระคาถาบทนี้ชื่อพระคาถาว่า อิติปิโสดอกบัวบานของหลวงพ่อกันธรรมโชติ วัดพระญาติให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดพระคาถาว่า อิติปิโสภความะอะอุทุกขัง กุศลธรรมาอกุศลธรรมา อิติปิโสภควาอุอะมะอุอนัตตาทุกขังอทุกขาธรรมา สวาสุนามะรูปังทุกขัง สวาสุนามะรูปังอนิจจัง สวาสุนามะรูปังอนัตตา อะระหังสัมมาติวาภะคะโท สาธุ สาธุ สาธุ